จากการเก็บสถิติพบว่า ตัวเลขมีพลังงาน และตัวเลขทุกตัวมีพลังงานที่แตกต่างกันออกไป ยิ่งไปกว่านั้น การนำตัวเลขมาประกบกัน ก็จะส่งผลให้มีพลังงาน ทั้งในด้านดีและไม่ดี ได้มีการพัฒนายิ่งไปกว่านั้น เมื่อมีการเขียนยันเป็นตัวเลข โดยใช้พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยประกบ ในวันนี้จะขอกล่าวถึงชุดคู่เลข 4289 และชุดคู่เลข 6395 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์ผู้คิดค้นและเผยแพร่วิชาศาสตร์แห่งตัวเลข ชุดคู่เลข 2 ชุดนี้ เป็นชุดคู่เลขที่หลายท่านได้นำมาใช้ ส่งผลดีในเรื่องการเงิน ค้าขาย เสน่ห์เมตตา เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ ดังจะเห็นได้จากมีหลายท่านได้รีวิว ผลการใช้ชุดคู่เลขทั้ง 2 ชุดนี้ทาง YouTube ชุดคู่เลข 4289 เป็นชุดคู่เลขเสน่ห์เมตตา เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ ชุดคู่เลข 6395 เป็นชุดคู่เลขโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล โชคลาภจากการค้าขาย หรือแม้กระทั่งโชคลาภจากการทำงาน ส่งผลดีในเรื่องการเงิน ซึ่งยันพลังตัวเลขนี้ ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือสนับสนุน ให้ยันส่งผลตามความหมายของคู่เลขที่เราได้วางไว้ ซึ่งวิธีการใช้ยันก็คือ ต้องใช้วิธีการทำบุญ เมื่อไหร่ที่เราต้องการให้ชุดคู่เลขที่เราใช้นี้ได้ผลดี เราต้องใช้วิธีการทำบุญ หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราอุทิศบุญ ให้เราอุทิศบุญถึงครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาศาสตร์แห่งตัวเลข รวมจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเรา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้เราที่สุดก็เห็นจะเป็นเทวดาที่คอยปกปักรักษาตัวเรา ซึ่งท่านมีหน้าที่เฉพาะในการดูแลและปกปักรักษาเราอยู่แล้ว หลายท่านอาจจะหลงลืมไป และไม่เคยอุทิศบุญกุศลให้กับท่าน ถ้าท่านจะใช้ยันพลังงานตัวเลข ท่านจะต้องทำบุญและอุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์เจ้าของศาสตร์ตัวเลข รวมถึงเทวดาที่คอยปกปักรักษาตัวท่าน และขอในสิ่งที่ท่านต้องการตามความหมายในคู่เลขนั้น ไม่ว่าจะเป็นความหมายในเรื่องของเสน่ห์เมตตา ค้าขายเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล โดยส่วนมากแล้วชุดคู่เลข 4289 และ 6395 จะนิยมเขียนไว้ในกระเป๋าสตางค์ กล่องใส่เงิน โต๊ะทำงาน ลิ้นชัก แต่ก็จะมีบางท่านเห็นได้จากในรีวิว ก็จะปั๊มตัวเลขลงใน wristband หรือไม่ก็ยิงตัวเลขลงบนแหวน ซึ่งก็จะได้ผลดีในเรื่องของการเงิน โชคลาภ ค้าขาย ตามความหมายของชุดคู่เลขนั้น ค่ะ นี่คือเคล็ดลับในการใช้ยันพลังตัวเลขให้ได้ผลดี ลองนำวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ เราได้ทำกระเป๋าสตางค์ศาสตร์แห่งตัวเลข โดยใช้ชุดคู่เลข 4289 และชุดคู่เลข 6395 ปั๊มลงในกระเป๋าสตางค์ด้านใน เพื่อช่วยในการเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ของผู้ใช้ ซึ่งเราได้ใส่ยันลงไปทั้งหมด 4 จุดในกระเป๋าสตางค์เนื่องจากกระเป๋าสตางค์ของเราเป็นกระเป๋าหนังแท้เกรดพรีเมียม เราจึงสามารถใช้บล็อกตัวเลข 4289 และ 6395 กดลงไปในผิวของหนังกระเป๋าสตางค์ได้เลย เรายังได้เสริมความเป็นสิริมงคลในกระเป๋าสตางค์ด้วยการลงยันเศรษฐี พุทธคุณโชคลาภค้าขาย เสน่ห์เมตตา เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ ทั้งกระเป๋าทรงยาวและทรงพับสั้น กระเป๋าสตางค์มีซิปรอบช่วยในการดักทรัพย์ดึงดูดเงิน การวางตำแหน่งช่องด้านในให้มีช่องใส่บัตรจำนวน 8 ช่อง คนจีนจะถือว่าเลข 8 เป็นเลขมงคล เป็นเลขเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ ซึ่งลักษณะของเลข 8 ที่เหมือนกับเครื่องหมาย infinity หมายถึงเงิน โชคลาภที่เข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การวางตำแหน่งด้านในของกระเป๋าสตางค์ได้ถูกจัดวางให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย สัญลักษณ์ของกระเป๋าสตางค์เรายังได้ออกแบบสัญลักษณ์ให้เป็นศาสตร์สากล ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมพีระมิด พีระมิดแห่งความมั่งคั่งเป็นความหมายเชิงนัยยะว่าเงินโชคลาภและโอกาสทางด้านการเงินที่เข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดวงตาฟาโรห์ดวงตาแห่งเทพเจ้า ดวงตาลึกลับที่จะประทานความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้ กระเป๋าสตางค์ของเราได้จัดทำตามสีประจำวันเกิด โดยได้จัดทำสีตามหลักสถิติของชาวญี่ปุ่นที่ได้จัดทำสถิติไว้ ว่าคนที่ใช้กระเป๋าสตางค์สีประจำวันเกิด จะช่วยในการดึงดูดเงิน โชคลาภและโอกาสทางด้านการเงินมาให้กับผู้ใช้กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราได้ออกแบบให้มีสายคล้องพิเศษ ซึ่งสามารถถอดเก็บได้ และพิเศษยิ่งไปกว่านั้น จี้พิเศษ มีสัญลักษณ์ Infinity และ S ดอลลาร์สหรัฐ สัญลักษณ์สากลที่จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ให้กับผู้ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข กระเป๋าสตางค์ของเราเป็นกระเป๋าหนังแท้เกรดพรีเมียม รับประกันหนังและซิป 1 ปีเต็ม ลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไป จะได้รับคลิปพิเศษ วิธีการเปิดกระเป๋าใช้ ที่จะช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น การนับวันเดือนปีเกิดเปิดกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามโหราศาสตร์ รวมถึงการใช้พลังยันต์ตัวเลข และพุทธคุณของยันเศรษฐีให้ได้ผลดีเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ให้มีกินมีใช้อย่างเหลือเฟือ ซึ่งคลิปพิเศษนี้สามารถใช้ได้ตลอด เรียกได้ว่าใช้จนกระเป๋าพังไปเลยค่ะ ค่ะสนใจเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรา ทักมาได้นะคะที่ LINE ID รับทรัพย์ หรือที่ทีมงานของเรา แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ